ระวังหัว
ดาว ช้อนช้อนขึ้นไหม ขึ้นทางลาดไหม แม่
เดี๋ยวผีออกกำลังกายไปด้วยเลย ออกกำลังไป
อ่า
ค่ะ
พี่ชินเอาดอกอะไรครับ
เทียนเพียวถูกกับเทียน กับดอกไม้สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าดูให้อันนั้นรู้สึกจะ อ๋อไม่ผิด อันนั้นช้อนเลือก
ช้อนเอาธูปอันไหนเอาธูปไหน
พี่เอาดอกไม้อันนี้
ช้อนเอาธูปอันไหนเอาเอาธูปให้ช้อนด้วย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช้อนขอธูป มีธูปสามดอก
จุดเทียนกัน ไปไปไปสีไป เดี๋ยวสีระวังมันเปียกมือนะมันมีน้ำ
พี่ชินไม่เอาดอกไม้เหรอ
นี่นี่ดอกไม้พี่ชิน อ้าว
แล้วแต่เอาไปจี้เลย
อ่ะจุดธูปจุดธูป
พร้อมกันอ่ะไปพี่ชินทำให้น้องอยากเอา เอาไม่มันหยดใส่มือนะไม่ต้องดึงออกจี้
อ่ะช้อนจุดธูปเลย
เออนั่นแหละ เอาเลยลูก ไปเลยไปเลย จุดเลยครับ อ่ะทำแบบพี่ชินเลยครับ
ยังไม่ได้
ช้อนจุดธูป
มันต้องคว่ำคว่ำอย่างเงี้ยครับถือคว่ำ
เดี๋ยวพ่อมือบังไฟให้ถือธูป อ่ะเดินเดินไป
เดี๋ยวรอพี่ชินก่อนไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังโดนหน้าระวังโดนหน้า
ตรงนี้ตรงนี้มันก้านมัน พี่ชินมาแล้ว
ชิน
ไม่มาแล้วไปกัน
อ่ะรอยายก่อนรอยายก่อน
พ่อฝากถือไว้ก่อนอีกชุดหนึ่ง
เดินช้าหน่อยรอยายก่อน
เดี๋ยวพี่ไปเอาอีกชุดหนึ่ง
พอแล้วครับ ไป
รอยายเลย
เดี๋ยวพี่เอา พอชุดนั้นเดี๋ยวพี่เอาชุดนี้
ไป โอเคอ่ะ
พี่เอาสามดอก
ทูบ
รุ่น ของพ่อยังสองรอบอยู่เลยเหรอ
ใช่
พี่สามแล้ว นี่รอบที่สี่แล้วเนี่ย
<laughs>
ที่วิหารนะ
เดียวกัน
หลวงพ่อดำเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตำบลแหลมฟ้าผ่าก็
ตรงนี้ครับวางนี้วางดอกไม้วาง
รู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ
ใช่ดอกไม้วาง
รีบเข้าไปในโบสถ์เร็ว
สนับสนุนโดยคุณอุดรคนบอกว่าจะกินโอวัลตินมีไมโล
เอาเข้าไปชิมเขาไม่ให้เหยียบตรงนี้นะคะ
เออเหมือนกัน
ใหญ่มากเลยในโบสถ์เนี่ย
ชอนไหว้พระก่อนกลับพระสาธุ ชอนขี่หลังพ่อทำชินขี่หลังพ่อทำไมอ่ะ เอาไหว้พระก่อนกลับพระ
อ้าวมันใช่พนอมไหมเนี่ย
อยู่ต้องอยู่เนี่ยจะทำไงให้จับได้ต้องใช้สมาธิไหม ใช้มิจฉาสมาธิจ้องจะไม่หยุด เวลาตบยุงก็ต้องใช้สมาธิ มิจฉาสมาธิเป็นไปเพื่อผิดเหตุ ตั้งใจจะฆ่านั่นสิ่งที่เกิดไม่มีคิดการคิด
พี่ชินหยอดเดีย
อาชอนยังหยอดไม่หมดเลยอาชอนหยอดให้หมด ชอนหยอดให้หมด
แต่ถ้าสมาทานศีลรู้
แบ่งน้องบ้างสิ
มาแล้
ต้องเอามาทำไม
ว
หยอดนี่หยอดตรงนี้
นี่อยากกิน ไอติมโอวัลติน
ไปสิครับไปก็ผักไป
ที่ยายหยอด
หมดแล้วยัง สาธุด้วยนะไหว้พระด้วย ครบแล้วสาธุ อันนั้นไหว้ไหว้สาธุอ่ะแม่ไปไหนแล้วไปหาแม่เร็ว
เลยเดี๋ยวนัก
<laughs> อร่อยไหม
แม้ตอนเวียนทำไมมันไม่วิ่ง เอาซะหอบเลย
กินผง
สามรอบหนัก
สีมองกล้องของพ่อ
ท่านไปสักการะ
อยู่มองกล้องมองกล้อง
กล้องนะหนึ่งชิ้น
หลวงพ่อดำก็มีนะหลวงพ่อโสธร
หนึ่งสอง ช้อนช้อน
อยู่นะครับ
ตอนดูกล้องดูกล้อง
ท่านท่าน
ช้อน
ก็เดินทางมาตรงนี้
ช้อนช้อน
ที่
ผู้ชมมาดูขนม
วิ่ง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 ลมเย็นสบาย
นี่พ่อพี่แบ่งขนมให้
อ่ะพี่ชิน
ครับ
พี่ชินเทเองเลย
เล่นขับรถเหรอ
บึนบึน อ๋อมีหลายสี
มีอะไร
มีสีอะไรบ้าง
พี่ชอนขับขับคันสีฟ้าเหรอ
พี่ขับด้วย
ชินขับสีอะไร
แต่ว่าคัน คันสีนี้พัง พังครับไม่เอาไม่เอาแอะแอะ
พี่เอาสีม่วง พ่อ มี ไม้กระดกด้วย
สนุกไหมชอน
แม่แม่หาย แม่หายแม่หาย แม่
ระวัง <laughs> สนุกไหมครับ <laughs>
อี
ชิน
ลงสไลเดอร์แล้วนะ
ชินเห็นพระจันทร์ไหมนั่นน่ะ
นี่ต้องอ้วกแตกแน่เลย
เล่นไหม
พ่อถ้านั่งอันนี้ต้องอ้วกแตกนะ
ระวังโดนน้องนะ
แบก
ไปยัง
แม่ไป โอ้อันนี้ต้องอ้วกแตกแน่เลย มา ว้าย
เรือโนอา
ไปเลยนะ
เหมือนเหมือนตอนอยู่สวนสยาม ว้าย
เอ
ว้าย
อพี่ชินถ้าใจเสียวพี่นั่งนั่งอันนี้
ว้ายไม่เอา
เรือไวกิ้ง
แม่ไป